ปารีณาประกาศฟ้องวีระ – สื่อ บิดเบือนคำพิพากษา เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ศาลจังหวัดราชบุรีมีคำพิพากษาให้จำคุกปารีณาไกรคุปต์เป็นเวลา 4 ปี 1 เดือน โทษจำคุกไม่รอการลงอาญา ในคดีที่ปารีณาถูกกล่าวหาบุกรุกครอบครองที่ป่า ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ล่าสุด นางสาวปารีณาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า พรุ่งนี้ปารีณายื่นร้องศาลให้มีการไต่สวน นายวีระ สมความคิด และสื่อมวลชนหลายท่าน กรณีตัดทอน บิดเบือนคำพิพากษาศาลชั้นต้น จนปารีณาได้รับความเสียหาย พร้อมดำเนินคดีอาญา ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา จึงขอเรียนทุกท่านว่า โดยปกติเวลาศาลพิพากษาคดีแล้ว สื่อจะต้องรอให้ศาลเรียบเรียงคำพิพากษาแล้วเสร็จ ค่อยเผยแพร่ มิใช่ไปเห็นเฟซบุ๊กแล้วก็นำเสนอข่าว จึงขอได้โปรดรอคำพิพากษาจากศาลที่เป็นลายลักษณ์อักษร ค่อยนำเสนอข่าวให้ถูกต้อง ถึงการละเมิดอำนาจศาลโทษไม่สูง แต่ไม่เป็นคดีกัน เป็นนักข่าวมืออาชีพ เป็นช่องน่าเชื่อถือ ทำไมไม่รอคำพิพากษากันคะ สุดท้ายขอเรียนทุกท่านด้วยว่า เมื่อคดียังไม่ถึงที่สุด หรือถึงที่สุดแล้ว การแสดงออกความคิดเห็นคำพิพากษาจะต้องเป็นไปตามวิชาการเท่านั้น จึงจะไม่ละเมิดอำนาจศาล จึงให้รอคำพิพากษาก่อน ค่อยวิจารณ์กัน ทนายปารีณาพร้อมโฟนอินทุกช่องในทุกคำถามด้านวิชาการค่ะ คดีนี้เพิ่งพิพากษาศาลชั้นต้น และประเทศไทยยังมีศาลสูงไว้เพื่อความยุติธรรมต่อไป